กลับมาเจอกับพี่สุอีกหนึ่งครั้งนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอติว TPAT สามนะลูกวันนี้ครับพี่เอาข้อสอบใน part ที่มีชื่อว่าความถนัดด้านมิติสัมพันธ์เนี่ยมาทำให้ดูกันนะครับอ่านโจทย์ข้อนี้กันลูก ข้อนี้ของเรานะครับคำถามถามสั้นไหมถามง่ายมากเลยเนาะถามว่าหนูรู้ไหมครับว่ารูปที่หายไปลูกมันตรงกับข้อไหนอยากรู้ว่ารูปนี้คืออะไรนั่นเองนะครับแนวโจทย์ประเภทนี้ครับเราเรียกเป็นการอนุมานลูกนะความสัมพันธ์เชิงรูปภาพนะครับเรามาดูกันหน่อยครับว่าตอนนี้ฮะจากรูปนี้ลูกมันกลายเป็นรูปนี้ได้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วครับจากรูปนี้ลูกมันควรจะกลายเป็นอะไรกันแน่อันเนี้ยคือสิ่งที่เขาถามเรานะครับอันดับแรกนะฮะเราต้องดูก่อนครับว่ารูปนี้ลูกมันกลายเป็นรูปนี้ได้เนี่ยมันเกิดอะไรบ้างมองออกไหมได้ไหมครับมันได้เกิดการผ่าการแบ่งการอะไรสักอย่างถูกไหมลูกใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าใครครับมองรูปนี้ออกนะครับว่าแท้จริงแล้วลูกมันเกิดจากการที่เราอะครับไปแบ่งครึ่งหน้าตาประมาณนี้ ได้ไหมครับอันนี้หัวเล็กไปหน่อยนะฮะแบ่งครึ่งแบบนี้ลูกแบ่งครึ่งแบบนี้มาบเข้าให้ทันไหมถ้าเกิดพี่นะครับแบ่งครึ่งขอหัวใหญ่นะแบบนี้นะครับนะเข้าแบบนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเลยลูกคิดภาพตามนี้นะเราแบ่งครึ่งแบบนี้ครับออยฝั่งครึ่งซ้ายครับหน้าตาหามน้องนี้ที่พี่เขียนเป็นสีแดงๆตัวเนี้ยนะครับนะแบบนี้เนาะเอามาหมุนครับแล้วก็แหมะเงี้ยคือแต่หนูตัดครึ่งมาเลยใช่ไหมลูกแล้วหนูก็แบบแหมะแบบนี้ไว้ใช่ไหมมันจะกลายเป็นรูปนี้ได้ตามทันไหมลูก อันนี้จินตนาการนิดนึงนะฮะเหมือนแบบว่าหนูผ่าครึ่งอ่ะเราก็จับมันล้มลงทางขวามันจะได้รูปนี้โอเคปะได้ไหมครับอ่ะถ้าเกิดว่าตรงนี้ครับทุกคนมองออกเรียบร้อยแล้วครับดูอีกรูปหนึ่งด้วยลูกอีกรูปหนึ่งเนี่ยคล้ายกันเป๊ะๆเลยเนาะอ่ะเปลี่ยนสีหน่อยเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับนะพี่ผ่าครึ่งเหมือนเดิมเลยครับไอ้ดูส่วนครึ่งขวาตะแกลูกนะครับนะส่วนครึ่งขวานะครับเราทำไงฮะเราก็ผ่าครึ่งมาแล้วก็แหมะมาทางซ้ายจริงปะจับมันล้มไปทางซ้ายครับมันจะกลายเป็นรูปนี้เนี่ยพอดีเป๊ะเลยถูกต้องไหมลูกใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพอเราเห็นความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วว่าเออว่าแท้จริงแล้วนะครับมันเกิดจากการผ่าครึ่งนะใครที่เคยอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเราก็จับมันล้มมาทางขวาซะใครที่เคยอยู่ทางด้านขวาเนี่ยอย่างไอ้พวกสีฟ้าตัวนี้ลูกเราก็จับมันล้มมาทางด้านซ้ายซะแบบนี้นะครับตอนนะครับสิ่งที่โจทย์ให้เรามาในลูกคือรูปดาวหกแฉกถูกไหมครับเราเนี่ยก็ไปผ่าครึ่งเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะพี่ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับพี่ก็ผ่าครึ่งเนี่ยโอเคผ่าครึ่งเรียบร้อยนะครับนะฝั่งซ้ายมือของเราลูกคือพวกนี้ใช่ไหมหน้าตาประมาณนี้แล้วกันน้องมันอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงนะครับนะหน้าตาประมาณนี้ลูกพี่ก็แหมะไว้ทางฝั่งขวาจริงปะใช่ไหมครับอีกอันนึงครับอีกอันนึงครับอยู่ตรงนี้ลูก นะก้อนนี้ของเรานะครับนะสักครู่ลูกอุบอุบก้อนนี้ฮะมับเข้าให้เนี่ยทำไง เราเนี่ยก็ไปทางฝั่งซ้ายมือถูกต้องไหมลูกใช่ไหมครับอันนี้เขียนแล้วนะแบบนี้แบบนี้โอเคไหมฮะถามว่าตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าเราผ่าครึ่งมับเข้าให้จับหมุนจับหมุนปุ๊บรูปที่ได้ครับคอยต้องตรงกับรูปไหนหนูหน้าจอตอบตัวเองได้เรียบร้อยจริงไหมครับตอบข้อไหนดีลูกก็ตอบข้อที่ข้อที่สองได้ไหมครับทำนองนี้ตามทันไหมคืออย่างรูปนี้ครับมันค่อนข้างชัดเจนนะลูกนะว่ามันไม่สามารถจะเป็นรูปหนึ่งได้จริงปะเพราะอย่างน้อยๆนะครับหนูตัดแล้วหนูแบ่งครึ่งมาเขาแบ่งครึ่งหนูอะคือมันต้องสมมาตรถูกไหมครับแปลว่าตอนนี้ลูกมันไม่ควรจะออกมาแค่นี้ถูกไหมมันแปลกๆไหมแปลกๆเนาะนะครับนะทีนี้ครับถามมาแล้วมันจะเป็นรูปนี้ได้ไหมอ่ารูปนี้จริงๆก็ไม่ได้เพราะอย่างที่บอกเลยครับหนูแปะออกมาเรียบร้อยลูกมันต้องออกเป็นแบบครึ่งครึ่งอ่ะชัดเจนถูกปะได้ไหมครับก็จะมีข้อที่สองนั่นแหละครับนะเหมาะสมที่สุดแล้วโอเคไหมลูกข้อนี้ของเรานะครับเราก็ตอบข้อที่สองเนาะอย่าลืมนะครับเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าการอนุมานความสัมพันธ์เชิงรูปภาพนั่นเองนะครับฝากไว้หน่อยนะครับนะเผื่อจะข้อสอบลูกจบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ